ก่อนว่าวันนี้ข่าวสำคัญวันนี้คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
เธอเล่าเร็ว
เป็นเรื่องราวของอัศวินน้อยของเรา
เออยังไงล่ะ
ที่จะต้องไปกักตัวไปเข้าค่ายอยู่ในบ้านสิงห์คุณผู้ชม
หรอ
ปายปายโอริโอ
เออไปไปเขาติดโควิดใช่ไหม
ล่าสุดก็คือมีการออกข่าวมาว่าติดโควิดนะคะ ซึ่งไทม์ไลน์เนี่ย จริงๆจะอ่านไทม์ไลน์น้องแล้วนะ น้องก็ใส่แมสตลอดเลยอะ
อืม
จริงๆก็งงเหมือนกันว่าติดได้จากที่ไหนนะคะ ซึ่งน้องปายปายเนี่ยก็ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะพร้อมกับขอโทษทุกคนด้วยที่ใกล้ชิดขอให้ทุกคนได้ไปตรวจนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดเชื้อ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องปายปายหรืออัศวินของพวกเรานะคะ ก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ แฟนๆก็ให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะ
ค่ะ
คนที่อาจารย์คิดคนแรกเลย พอรู้ว่าปายปายโอริโอติดโควิด คือนุกธนดล
ก็เขาอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
แต่นุกไม่ติด
แล้วนุกเป็นมะ
ไม่ติดค่ะไม่เป็นไม่เป็นนะคะ
โอ้โหโชคดีมากแล้วไปไปนี่ตัวเล็กด้วยนะอยากจะบอกว่า
ใช่
ต้องต้องให้กำลังใจนะแล้วก็ให้เขาหายไวๆคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเนี่ยเอ็นดูช็อตหนึ่งอะที่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาไปเตะฟุตบอล
ทำไมอ่ะ
เขาเอ็นเอ็นดูอะไปไปอะ
คือเขาไปเตะฟุตบอลเหรอ
เขาไปงานแข่งฟุตบอล
แล้วตอนนั้นมีใครบ้าง
ใช่ก็มีหลายท่านเลยนะคะ มีเบิ้ลปทุมราช
อ่า
ด้วยนะคะมีออฟสเตทฟัดนะคะ มีโอบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
นะคะ ส่วน พี่เบิ้ลปทุมราชของเราที่ไปใกล้ชิดไปปลายแล้วก็นุกตอนเตะบอลด้วยกันก็แจ้งผลแล้วนะคะ ว่าไปตรวจมาสามรอบแล้ว
ตรวจรอบสามแล้วปลอดภัยปกติ
ปลอดภัยปกติ happy ตรงนี้
นะฮะคนก็ไปแห่ให้กำลังใจกันนะชุดตรวจมายี่สิบชุดดิฉันใช้ชุดตรวจยี่สิบชุดหมดภายในห้าวันค่ะ
อ๋อนึกว่าใช้ยี่สิบชุดในวันเดียว
ตรวจ ดิฉันตรวจตอนเช้าสิบโมงบ่ายโมงสี่โมงเย็นสองทุ่ม
ทำไมตรวจถี่จังอ่ะ
ก็เป็นบ้า คือตอนนั้นเป็นบ้า
<laughs>
คือตอนนั้นแพนิคมากเพราะว่าแบบตัวเองจะเป็นคือเครียดกังวลกลัวว่าต
เออั
วเองติดไม่เป็นไรนะคนส่วนใหญ่จะคิดเหมือนกันว่าติดไม่เป็นไรแต่อย่าให้คนรอบตัวติด
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราไม่อยากให้ทำให้เขาเดือดร้อน
ค่ะ
คนไทยนิสัยคือขี้เกรงใจเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
ค่ะ ใช่คล้ายๆไปปลายเลยไปปลายก็บอกแบบนี้
ไปไปเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เขาเป็นคนแบบขี้เกรงใจเป็นห่วงคนอื่นแล้วเขารู้สึกผิดนะว่าแบบเอ้ย เขาทำให้คนอื่นแบบกังวลหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็พวกเราก็จะส่งกำลังใจให้กับไปปายนะคะแล้วก็บอกทุกคนรอบๆตัวเนี่ยไปตรวจดูเพราะไปปายเองเนี่ยไปตรวจนะตอนแรกไปตรวจแล้วรอบหนึ่งไม่ติดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เออหลังจากนั้นก็พบว่าตัวเองแบบป่วยนิดนึง
อาจจะต้อง ให้เวลา
ใช่ให้เชื้อมันทำงานเนาะพอตัวเองป่วยนิดนึงก็ไปตรวจอ่าโอเคติด
ใช่ แต่อย่าปล่อยทิ้งไว้นะเพราะว่าเพื่อนฉันที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เพราะว่า
ค่ะ
ไม่แน่ใจแล้วก็ทิ้งเอาไว้สุดท้ายไปถึงโรงพยาบาลเชื้อลงปอดเสียชีวิตนะฮะดังนั้นเนี่ย
โอ้
ถ้าคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือจะเป็นโควิดรีบไปโรงพยาบาลนะฮะอย่างน้อยคุณหมอเนี่ยนะฮะเห็นว่าเอออาการเป็นยังไงให้ยารักษาทันไม่ลงปอดรอด
ค่ะ ใช่ นะคะก็ส่วนน้องนุ๊กก็ปลอดภัยดี
นะฮะ